เสียนเขาของ
ผมจนลิ้นห้อยเมื่อคืนนี่แม่ เอาอีหลี ผมหิวนอนอีหลี
แม่ นางเอกเขาก็สะลวนแน่นิดหน่อย
เพราะว่าตอนกลางวันอะแม่ไปซื้อของมา อุ๋งอิ๋งแดนใช่ไหม แล้วก็ฟ้าวมา ฟ้าวมากับมาบ่ทัน
ไปอยู่
เขาก็บ่ได้กิน จนว่า
ตอนนี้แหละ
ความผิดเป็นของไผ
เดี๋ยวเอาเงินก่อน เอาเงินก่อน
GPS นางเอกเขาก็ต้องสะลวนแน่นิดหน่อยสิละแม่ แต่ว่าบ่แซ่บดอกแม่
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
นอโจจ้าง
ตลาดนัดเรือบิน ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ อิหยัง
คนซื้อบ่จ้า
ใส่
ได้ฟิลินกล่องแดงนะบอก
คนซื้อบ่จ้า
ใส่
สิพากันไปหยัง ฟ้าวไปเด้อลูก ฟ้าวมาแต่งหน้า
บอมช็อกโกแลตปั่น
เออ
อย่ามาสั่ง กาแฟก็ได้
อย่ามาสั่งเขาว่า
อย่ามาสั่งนี่บ่แม่นหยังเด้ แต่ของมันอีกก็สิหิวมาบ่อยแล้ว
พบกับรายการสายเดิน ใครมา โอ้โห โอ้โห อีหลี อุ๋งอิ๋งมาแล้วครับ มับ นี่ น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้ว โอ้โห อิหยังนี่ คือแล้วแต่ก่อนหมู่แหละ ย่างเนย อื้อหือ เห็นแล้วก็อยากเลยครับ อยู่หน้างานนี่พี่น้อง เมืองเกิงเลย ย่างเนยบางพลี แต่ว่าเฮาคือสิบ่มีเวลาไปรับประทานดอกครับผม มื้อนี้มีไหว้พระนะครับ เพิ่นนัดไหว้พระประมาณ 6 โมงกว่านะครับ โดยประมาณ เราก็ต้องทำเวลากินข้าวแต่งหน้าให้เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ย่างออกมาหน้างานแล้วนะครับ เหมือนของกินจะเยอะอยู่นะ ร้านค้า คือบ่ย่างไปทางพุ้น ย่างไปทางใด ฝั่งพู้นเป็นอิหยังวะ ตลาดบ่ สิไปทางพู้นบ่
เขาบอกว่าตลาดฝั่งนี้จะมีของกิน
ฮะ
เขาบอกว่าตลาดฝั่งนี้จะมีของกิน
เออ ไปฝั่งพู้นก็ได้
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ดีหรอ
แล้วแต่ได้หมด โอ้ ลานมื้อแลงแบบกว้างนะครับพี่น้องครับ การทำการแสดงของสาวน้อยคืนนี้ครับ ล้อมสังกะสีกว้างนะครับ พี่น้องมากันหลายๆ ครับมื้อแลง ตอนนี้กำลังทดสอบระบบไฟระบบจอนะครับ ทางด้านเวทีเฮา แต่ว่าเราต้องไปซื้ออาหารก่อนตอนนี้ ห้องน้ำก็มีนะครับพี่น้อง ห้องน้ำอยู่โซนทางหน้างานก็มีนะครับ หรือว่าทางข้างก็มีนะครับ ห้องน้ำหยอดเหรียญ ตอนนี้เวลา 5 โมงครึ่งโดยประมาณครับพี่น้อง โอ้โห มีร้านสักลายด้วย ตลาดนัดเรือบิน เขาเพิ่งเคยมาแม่นบ่ ครั้งแรก ครั้งแรกของเรา เพราะว่าเขาเพิ่งมาลำปีกายนี่ ปีกายก็บ่ได้มานี่ โอ้โห เนื้อย่าง ว่าบ่แม่นมีแต่ของสดบ่ นี่เด้ ทอดไก่ซื้ออยู่บ่
กินบ่
กินตั๊วเนาะ ซื้อไปไว้กิน จัดไปนะ ฮะ เอาเลย หยิบเอาเลย
เอาหลายบ่
บ่ บ่ เราได้กินเทื่อเดียวเด้ เราบ่มีเวลากินอีกเด้ เอาข้าวเหนียวนำ
ข้าวเหนียวไหมคะ เอาสามถุงค่ะ
พอบ่ล่ะ สาม สี่
เอาข้าวเหนียว
เอาไปถือไว้ เอาไปถือไว้ใช้ <coughs> ในตลาดมีอาหารขายเยอะแยะนะครับพี่น้อง เค้กก็มี ร้านเค้ก ขนมหวานต่างๆ หยังวะ
กินหยัง
บ่รู้
อยากกินหยัง
บ่รู้ คิดบ่ออก อาหารอีสานก็หลายเด้ล่ะ เออ เอา แจ่วอิหยัง ทูดาบ่
ปลาทูแมงดา
เดี๋ยว คือสิเอาทูแห้ง เอาทูแห้งก็ได้
เอาผักมานี่
เอา
ขีบเอาดิล่ะ
ของกิน ของขายแบบหลายครับพี่น้อง ตลาด ตลาดบางปลา เพิ่นว่า เอาละพี่น้องครับ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้พบกับสายเดินเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ